เฮ้ยเล่นอ่ะกูไม่อยากเนี่ยว่ะกูลืม
ไปเว้ยเดินยาวๆเดินยาวๆไม่ต้องอะไร
อยู่นั่น โอ้โหมึง
ไม่อยู่แล้วอะ
โอ้โหยิงไม่ได้
เหลาสิวะเหลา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 
เฮด
เราอะเราอะลูกผู้ชายพอปืนปงอะไม่ต้องใช้แล้ว
เดี๋ยวยิงกู
เหลาเลยจังหวะเนี้ยลูกผู้ชายมัน
โอ้โหไม่มี ใครยิงวะไอเดียก็ช้าเลย
เหลาสิเหลา นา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  นานานา
ไปยาวกว่า
หมดหัวใจ อยากยังไงก็ว่ามา เธอได้แต่นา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  นานานาเหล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 ามันเหลามัน
อ้าวไปไหนเนี่ย
อยู่ไหน
เหล่านะเหล่าเลือดเหลือสิบห้าก็เหล่าวะ
ลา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  เหลามัน
เหล่าเหล่าเหล่า
ลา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 
เราก็
เบียร์ไม่ไม่เหล่าเรา
เหลาเหลาเหลา
เหล่า เหลาใครแยะเบียร์ ละโอ้โห
โอ้ยเบียร์
จ่าจ่าเหล่า มันเฮฮากันเลย
หมอไปเราไปเราสองคนมา
ตุบสายใช้มีดไม่สนอะ